ชอบใครไหมในเบรกทีมชาติหนนี้ ก็รู้สึกว่าโรนัลโดแม่งยังได้อยู่นะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะโดนแซวใช่ไหมว่ายิงหมู ยิงทีมเล็กเก่งแต่รอบคัดเลือกอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ส่วนของโรนัลโดแต่บรูโน่ ก็ดูจากไฮไลท์ก็ถือว่ายังเป็นนักเตะที่ ยังน่าจะค้าแข้งในยุโรปต่อ ยังไม่ไปซาอุง่ายๆหรอกเพราะด้วยคุณภาพด้วยอะไรเงี้ยผมว่าเลยอาจจะช้าสุดก็อาจจะจบบอลโลกฤดูกาลหน้าเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอาวนกับมาเซสโก้นิดหนึ่งเซสโก้อะตกลงมันได้ assist ป่ะวะพี่ต้อง พี่เบนซ์ อาร์มเขานับป่ะวะ
เกมไหน
ไอเกมที่เสมอสวีเดนอะ
เดี๋ยวดูให้
ต้องไปดูเครดิตของยูฟ่า
ไอลูกตีเสมอ 2-2อะ เพราะว่าไอช็อตนั้นบางคนบอกว่าหม่งไปติดหลังแล้วเพื่อนได้ยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ต้องไปดูเครดิตของยูฟ่า
ไอ้ตอนแรกอะ
เราดูจากไฮไลท์ผมรู้สึกว่า มันหม่งได้ป่ะวะอามหรือไง
ไอ้
แต่เหมือนได้นะไอ้ลูกที่ตีเสมอท้ายเกมใช่ไหม
ไอ้ตอน ไอ้ตอนแรกอะ ไอ้ตอนแรกอะไม่ได้พี่ แต่ทีเนี้ยมันก็มีการเปลี่ยนช่วง เช้าๆมั้งว่ามันได้ผมก็ยังงงอยู่คือปกติแล้วอะมันต้องดูทิศทางว่าพอโหม่งมาแล้วโดนหลังกองหลังซึ่งมันโดนจริงๆนะ
เออ
มันมีผลขนาดไหน
อืม
เพราะว่ามันโดนหลังมาเสร็จปุ๊บแล้วมันเหมือนตั้งให้ตัวสอดอะวิ่งมายิงเลย ก็ไม่รู้ว่าเขามองยังไงนะ
แต่จริงๆตามหลัก
นับป่ะวะ
กรณีเนี้ย
มันไม่ควรได้นะเพราะมันโดนคนอื่นไปก่อนจริงๆตามหลักโดนคนอื่นไปก่อนไงหรือก็แล้วแต่มุมมอง
ใช่ มันโดนมาปุ๊บแล้วมันตั้งเลยอะเปลี่ยนทางมาแล้วตั้งเลย กลายเป็นตัวสอดวิ่งมายิง
แต่เจตนามันคือมันชงหม่งให้เพื่อนแน่นอน เจตนามันอ่ะใช้ความสูงใหญ่ของตัวเองไถๆแทะๆไปเพื่อจะหม่งชงให้เพื่อนแหละเพราะว่าผมมาดูไฮไลท์มาดูแบบ สถิติตอนเช้าๆอะไรเงี้ย เห็นโยเฮเลสมันจะมีขึ้นรูปรองเท้า assist ให้เพื่อนใช่ไหม แต่เฮ้ยดูจากไฮไลท์เซสโก้มัน
อืม
assist ดีกว่าแต่มานั่งดูแบบกราฟิกของ scoreboard ไอ้ผลบอกสกอร์ของแอปต่างๆแม่งไม่ขึ้นเฮ้ย ยังไงวะ อะไรก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ผมว่าอย่างน้อยก็จะช่วยเรื่องความมั่นใจ แล้วก็น่าจะมีผลสำหรับเกมกับแมนซิตี้อ่ะที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ อามูริมจะยังจะใช้หรือเปล่าไม่ใช่เมาส์เจ็บคุณย่าเจ็บพี่แกพะล่อดันบูโน่ไปยืนคู่กับ
มันก็จะไม่ใช้เหมือนเดิม
โอ้อันนั้นต้องด่าแล้ว
อันนี้สมมุติเล่นๆนะ สมมุตินะเปิดมาเนี่ยแบบเบรกทีมชาติไปเจอซิตี้เนี่ย11ตัวจริงแม่งมาเลย
อืม
ดันบูโน่ไปยืนเบอร์10คู่เอ็มบูโม่แล้วหน้าเป้าเป็นเซิร์กซีแล้วก็ใส่ไมนูคู่คาเซ ไม่ใช่เซสโก้อันนี้ผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไอ้ข่าวที่หลุดออกมาว่าก่อนนะนี่ว่าอาโมริมเนี่ยต้องการโยเคเลส เท่านั้น แล้วไม่ได้แล้วบอร์ดก็เลยจับยัดว่างั้นก็เอาเซสโก้ไปแล้วกันก็กูไม่ได้อยากได้อ่ะ ก็เลยสุดท้ายก็เลยกูใช้เซิร์กซีก็ได้วะ อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยผมว่าไม่ใช่ละหรือแกจะเก็บตัวไว้ให้โค้ชใหม่วะ
แหม
<laughs> เป็นห่วงไง
คือจริงๆอันเนี้ยเนี่ย พูดแล้วก็ เมื่อวานได้คุยนะกับพี่เม้งอะส่วนตัวภาคบอลไปคุยไปเรื่องนี้แหละ ให้ความเห็นหน่อยแล้วกันก็คุยกันอยู่สองคนว่า
นะฮะ
เหมือนที่ปองพูดไปเมื่อกี้ หรือ ไอเชสโก้เนี่ยอโมริมแม่งไม่อยากได้จริงๆเพราะว่า อย่างแรกอะเวลาเป็นโค้ชอะคุณจะเอาใครมาใส่ในทีมคุณต้อง scout แล้วว่ามาปุ๊บแม่งเข้ากับระบบที่คุณตั้งซึ่งคุณบอกว่าคุณตั้งระบบมาตั้งแต่ช่วงปลายซีซั่นมาถึงตอนเนี้ยคุณต้องรู้ว่าคุณต้องได้กองหน้าแบบไหนที่คุณต้องการสิ ใช่ไหมทีนี้มาถามเรื่อง match fit เชสโก้ไม่ฟิตเหรอเชสโก้ก็มี pre-season กับไลป์ซิกถูกไหมมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆมึงเข้ามาแมนยูแบบไม่ได้ซ้อมมาก่อนหน้านี้เลยอ่ะ ซึ่งพี่ว่ามันไม่ถูก ในส่วนตัวอย่างวันนั้นอ่ะคุณ
คือผมขอเสริมพี่ต้องนิดนึงนะเซสโก้เนี่ยมันมีเกมกับไลซิกช่วง
อืม
pre-season นะเว้ยพี่แต่มันไม่ได้ลงเต็มเกมเพราะว่าไลซิกเขาเก็บตัว
ก็ใช่ไง
เขาเก็บไปเลยแบบเดี๋ยวเจ็บเว้ย
อืม
อย่างนี้ไม่ใช่ว่ากูไม่ได้เข้าแคมป์เลยกูไปเที่ยวแบบอีซักอย่างนั้นนะ
ก็ใช่ไง อืมถึงบอกว่าแบบ
แต่เนี่ยเซสโก้แม่งมีแมตช์มีเกมแล้วลูกกลับไปเล่นทีมชาติดิโดนเปลี่ยนออกนาทีที่90นะ
อืม คือมันไม่ได้เรื่องความฟิตหรอกพี่ว่านะตอนนี้เนี่ยในการกับการคืออโมริมอะแม่งคิดเยอะ
ใช่ไหมท้ายเกมแล้วอ่ะ
นึกออกปะ คือมึงทุกนัดมึงเครียดอะแบบเฮ้ยกูจะเอายังไงดีวะ จริงๆเข้าใจวันที่เจอกริมสบี้อะมันส่งลงเนี่ย มันก็อยากจะแบบ ให้ได้เรียกความมั่นใจแหละอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม แต่ทีนี้องค์ประกอบทีมแม่งเสือกไม่ได้ช่วยให้เรียกความมั่นใจไง มันก็เลยกลายว่าดาวกันทั้งทีม
อืม
นะมันก็ต้องมีในเรื่องของ timing การเลือกช่วงเวลาของโค้ชอะต้องรู้ว่าควรจะต้องทำยังไงหรือต้องใช้ยังไงหรือ อีกอย่างหนึ่งอโมริมอะต้องลองเปลี่ยนวิธีการหรือแนวทางของตัวเองบ้าง ใช้ความยืดหยุ่น ซึ่งอ่ะพี่ว่าทุกคนจะเห็นเหมือนกันว่าแบบบางจังหวะเนี่ยมึงปรับแบบนี้ก็ได้ แต่ทำไมมึงไม่ปรับหรือการเปลี่ยนตัวของเขาเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนเกมนะเว้ย เปลี่ยนแค่ตัวแต่วิธีการเล่นเหมือนเดิม มันเลยเป็นปัญหาว่าแมนยูมันไม่ขยับในเรื่องของการลุกหรือว่าอะไรเลย
อืม
อย่างหลังๆเนี่ยถ้าไม่ได้เอมเบอโม่เนี่ยพี่ถามว่าใครจะสร้างสรรค์เกม ถูกไหมบรูโน่พอไปยืนตรงนั้นก็อารมณ์เสียหรืออะไรอย่างเงี้ย เห็นชัดเห็นชัดแต่ก็จริงๆส่วนตัวนะอยากให้ส่งเชสโก้ ลงแบบว่าให้มันเรียกความจังหวะเกมก่อน แต่ไม่ต้องไปกดดันมันเรื่องประตูนะ คือให้มันรู้ว่าวิ่งช่องแบบนี้เจอกองหลังอังกฤษมันจะเจอแบบนี้อะไรเงี้ย อันนี้ไม่รู้มุมพี่คนเดียวนะแต่ว่ามุมแฟนบอลอาจจะเห็นอีกแบบนึงก็ได้ก็ลองเม้นต์มาดูแล้วกัน